เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายความฝันของคุณกัน
หากคุณฝันว่าเห็นกองขยะทำนายว่าคุณจะมีโชคมีลาภมาจากคนที่อยู่ห่างไกล ระวังคนภายในบ้านอาจมีโอกาสที่จะเจ็บไข้ได้ป่วย ในช่วงนี้จะมีคนไม่ดีที่คิดร้ายกับคุณ ถามถึงเรื่องการเสี่ยงโชค บอกเลยว่ายังไม่มี และไม่ควรเสี่ยงดวงในช่วงนี้ เพราะอาจเสียมากกว่าได้ ความรักคนโสดจะเจอคนถูกใจที่อายุใกล้ๆกัน แต่อาจเหนื่อยหน่อยเพราะคนที่คุณชอบดูเหมือนจะมีคนสนใจมากอยู่เหมือนกัน ส่วนคนมีคู่จะมีปัญหาในเรื่องของอารมณ์ที่หมักหมมอยู่ในส่วนลึกของจิตใจ ที่เกิดจากความไม่เข้าใจและไม่คุยกัน พอสะสมมากขึ้นก็เลยทำให้เกิดการแตกหักและรอยร้าวที่ยากเกินจะประสานให้ดีดังเดิม การเงินดูไม่สู้ดีนัก ใช้จ่ายอะไรดูติดๆขัดๆ แต่จะได้เงินคืนจากลูกหนี้ และอาจมีโชคมีลาภมาจากคนที่อยู่ในต่างถิ่นต่างแดนนำพามาให้ ในช่วงนี้ไม่ควรเสี่ยงโชค ส่วนด้านการงานจะมีการเมืองในที่ทำงาน ซึ่งนั่นค่อนข้างจะเป็นปัญหา พยายามอย่าไว้ใจใครให้มาก เพราะอาจถูกแทงเอาง่ายๆ ในช่วงนี้หากได้รับมอบหมายให้ทำอะไรจงอาสาแล้วลุยเลย เพราะมันจะดีกับตัวคุณหากใครคิดจะเปลี่ยนงานตอนนี้คงไม่ใช่โอกาสที่ดี เลขมงคลให้โชค หนึ่ง หก สี่ เจ็ด เจ็ด แปด และ เก้า หก
ความฝันคือการแสดงออกของความนึกคิด ความรู้สึก และเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ คนเรามักจะฝันกันคืนละสองครั้งหรือสามครั้ง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้ว ไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใด เพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไป หรือความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้น พร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ